สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์เกมนะคะ หลังจากที่ไทยแพ้อเมริกาไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยกันค่ะ ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ค่ะ โดยการเริ่มเกมในวันนี้นะคะ ทีมไทยของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับชุดสีแดงนะคะ สีสันสดใสเลยทีเดียวนะคะ วันนี้แล้วก็ลงสนามไปนะคะ วันนี้นะคะในเซตแรกเนี่ยเรายังไม่เห็นพิมพิชยาลงสนามนะคะ โค้ชออสเนี่ยได้มีการให้เพียวอัชราพรเนี่ยไปเล่นตำแหน่ง บี หลังแทนพิมพิชยานะคะ แล้วก็ให้มดดอยนะคะ วิภาวีเนี่ยลงมาเล่นหัวเสาแทนนะคะ ก็ในเซตแรกนี่ก็คู่คี่สูสีกับอเมริกาเลยนะคะ ก่อนที่ช่วงท้ายเซตเนี่ยอเมริกาจะเบียดแล้วก็เข้าป้ายเก็บชัยชนะในเซตแรกไปได้ค่ะ ส่วนในเซตที่สองอะนะคะ ของเราก็เล่นได้อย่างสูสีเหมือนกันนะคะ ในช่วงเซตแรกนะคะ แต่ก็โดนอเมริกาฉีกไปนะคะ ในช่วงกลางเซตนะคะ และสุดท้ายเราก็พยายามไล่ทำแต้มขึ้นมานะคะ ในช่วงเซตที่สอง แต่ก็ไม่ทันค่ะ สุดท้ายก็โดนอเมริกาแซงเข้าป้าย เก็บเซตที่สองไปได้อีกนะคะ กลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยนำไป สองต่อศูนย์ เซตด้วยกันค่ะ พอมาเซตที่สามนะคะ ช่วงต้นเซตเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีมไทยมาดีมากๆนะคะ มีการนำอเมริกาด้วยนะคะ ในช่วงต้นเซตนะคะ แต่พอมาเป็นช่วงกลางเซตนะคะ เราก็โดนอเมริกาตามมาตีเสมอได้นะคะ แล้วก็ผลัดกันได้แต้ม ผลัดกันเสียแต้มนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ในช่วงปลายๆของเซตที่สามนะคะ เหมือนเราหมดแรงค่ะ เหมือนนักกีฬาไทยของเราไม่ค่อยมีแรงนะคะ ทุกคนเนี่ยเวลาเล่นในสนามวันนี้เนี่ยดูแบบอ่อนเพลียมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเกมที่เราเจอกับเยอรมันมาเมื่อวานก็ได้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยพักยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเราก็ต้องมาลงแข่งกับอเมริกาแล้วนะคะ เลยทำให้นักกีฬามีอาการอ่อนล้านะคะ ในการลงแข่งในครั้งนี้นะคะ ก็เลยทำให้เซตที่สามเนี่ยเราแพ้ไปอีกนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ค่ะ ทำให้การแข่งขันแมตช์นี้นะคะ ทีมไทยของเราเนี่ยไม่มีแต้มจากการแข่งขันเลยนะคะ เพราะว่าเราแพ้มา ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับในตาราง วี เอ็น แอล กันดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่เราแพ้สหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย อันดับของเราในตาราง วี เอ็น แอล เราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกทีมนะคะมีการแข่งขัน หก นัดนะคะ เว้นแต่ทีมของจีนกับเยอรมนีนะคะที่มีแข่ง ห้า นัด ทุกทีมเนี่ยแข่ง หก นัดเหมือนกันหมดนะคะ ทีมไทยยังคงที่อยู่ที่อันดับที่ สิบ เหมือนเดิมค่ะ แต่เราก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะลุ้นเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ เพราะว่ายังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกหลายแมตช์นะคะ ให้เราได้ลุ้นกันค่ะ และพูดถึงรูปแบบเกมในวันนี้นะคะ ถ้าจะให้วิเคราะห์เลยเนี่ย ก็ในมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ต้องบอกว่าในมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามมาตั้งแต่ยุคของแอนนาไพจินดานะคะ พัชรีแสงเมืองปิยมาศค่อยจะโป๊ะนะคะ ก็ติดตามวอลเลย์บอลมาตลอด แล้วก็ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้ววอลเลย์บอลไทยเนี่ยมีมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่รุ่นแรกๆ รุ่นบุกเบิกเลยนะคะ รุ่นก่อนเจ็ดเซียนแล้วมาเป็นเจ็ดเซียนนะคะ แล้วก็มาเป็นรุ่นปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทีมวอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ยมีความพัฒนาขึ้นมากเลยนะคะ แต่ในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่มองเนี่ยทีมไทยเนี่ยหลักๆเลยอาจจะมีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ จากการแข่งขันกับเยอรมันนะคะ ที่มีการแข่งแบบเกมยาวนะคะ ถึงไม่ได้เล่น ห้า เซตก็จริง แต่ว่าใช้เวลาในการแข่งขันไปเนี่ยเกือบ สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากในการเจอกับเยอรมันเมื่อวานนี้นะคะ และทีมเราเนี่ยก็ยังมีเวลาพักไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องมาแข่งกับสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิดอาการอ่อนล้าได้นะคะ นี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เมื่อวานนี้เราโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแพ้อเมริกาไป ศูนย์ต่อสาม นะคะ ส่วนอีกประการหนึ่งนะคะ ที่ทางรายการ Volley Crazy เล็งเห็นเนี่ยก็คือว่าปัญหาเดิมของเราก็คือเรื่องของการเปิดบอลแรกนะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราเปิดบอลแรกได้ถือว่าดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดเนาะ ยังไม่ดีเท่าที่ควร ก็ยังต้องไปปรับแก้ ปรับแก้ตรงนี้อยู่นะคะ เอ่อ การเปิดบอลแรกวันนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้เสียหายอะไรมาก เราก็ยังเปิดบอลแรกได้ แต่มันก็ไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเล่นบอลสูตรได้ แต่ถ้าลูกไหนที่เราเปิดบอลแรกเข้าจุดเนี่ย เราก็เล่นบอลสูตรได้ และก็มักจะได้แต้มด้วยนะคะ อันเนี้ยก็คิดว่านักกีฬาแล้วก็ทางทีมสตาฟโค้ชเนี่ยกำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่ ต้องยอมรับเลยว่าทุกทีมไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าฝั่งยุโรปเนี่ย เวลาที่เขาเจอกับทีมไทยเนี่ย เขารู้เลยว่าจุดอ่อนของทีมไทยคือการเปิดบอลแรก เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นของเขาคือเสี่ยงเสิร์ฟ เสิร์ฟให้รุนแรง เสิร์ฟให้รับยากที่สุด แล้วเวลาตีก็คือตีให้หนักที่สุด ตีแบบระเบิดบล็อกไปเลย ไม่ต้องสนใจว่ามันจะ อ่า โดนบล็อกหรือว่ามันจะออกหรือมันจะลงนะคะ อันนี้คือข้อได้เปรียบของผู้เล่นที่ตัวสูงกว่าเรา แล้วก็ผู้เล่นที่เขาค่อนข้างทำการบ้านกับเรามาดี ต้องบอกว่าทีมอเมริกาเนี่ยเจอกับเรามาเยอะ แล้วก็เขาเนี่ยไม่เคยประมาทเราเลยนะคะ ยิ่งโค้ชคนนี้เนี่ยที่ชื่อว่าคาสคิไลเขามาคุมทีมสหรัฐอเมริกาเนี่ย ทุกครั้งที่เจอกับทีมไทยเขาไม่เคยประมาทเราเลยจริงๆ ถ้าใครที่ติดตามวอลเลย์บอลเรามาตลอดจะรู้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่เคยประมาทไทยนะคะ ถึงแม้ว่าอันดับโลกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะอยู่สูงกว่าเราหลายอันดับนะคะ แต่เขาก็ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งนะคะ หลายๆครั้ง หลายๆครั้งที่เราเจอกับอเมริกาเนี่ย ทางโค้ชเขาก็จะให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเลยว่าทีมไทยเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยยาก นะคะ ต่อให้เขาจะชนะเราก็ตาม แต่เป็นทีมที่เล่นด้วยยาก เพราะว่ารูปแบบการบุกของเราเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เขาเนี่ยจับทางได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเขาสามารถทำลายเกมรับเสิร์ฟของเราได้ เกมก็จะเป็นฝั่งเขาทันทีที่กำชัยเหนือเรา และอีกประการหนึ่งเลยนะคะ จากคำสัมภาษณ์ของเพียวอัชราพรนะคะ ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวอยู่ที่นู่นนะคะ ซึ่งเพียวก็ได้ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าจริงๆแล้วบอลแรกของเราในการเจอกับอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องปรับแก้นิดหน่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพียวอัชราพรมองไปถึงเรื่องของระบบทีมของเรานะคะ ที่มีการ เอ่อ สื่อสารกัน หรืออาจจะยังเข้าใจกันผิด หรืออาจจะสื่อสารกันไม่มากพอ ความเข้าใจภายในทีม ภายในเกมที่เล่นด้วยกันเนี่ย มันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างผิดพลาดไปหมดเลย แล้วก็วันนี้ส่วนใหญ่รูปแบบเกมของเราเนี่ยเราไม่ค่อยมีบอลสูตร สังเกตไหมคะ เพราะว่าเราเปิดบอลแรกไม่ค่อยได้ แล้วก็การสื่อสารของเราเนี่ยมันผิดพลาดไปนิดหน่อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพียวอัชราพรก็ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็มองว่าต้องไปปรับแก้ตรงนี้นะคะ และถ้าเราปรับแก้ตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะกลับมา top form ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เห็นด้วยกับเพียวอัชราพรทุกประการเลยค่ะว่าจริงๆตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเรา แล้วก็เพียวยังพูดเสริมอีกว่าทีมอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างรู้จุดอ่อนจุดแข็งของทีมไทย เมื่อทีมอเมริกาเขามีข้อมูลเกี่ยวกับทีมไทยเยอะขนาดนี้เนี่ยทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยมันก็จะทำให้อเมริกาเนี่ยได้เปรียบเรานะคะ เขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ มีบล็อกที่สูงใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีการตีที่หนักหน่วง และวิธีการเล่นของเขาเนี่ยคล้ายๆกับของทีมไทยนะคะ สังเกตดูเขาจะมีบอลสูตรบอลแทรกนะคะ แต่เขาเป็นบอลสูตรบอลแทรกในเวอร์ชั่นที่คนตัวใหญ่เขาเล่น และอเมริกามีความไวไม่ค่อยช้าเหมือนฝั่งยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะอเมริกาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ นักกีฬาของเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บอกเลยว่า แฟนวอลเลย์บอลตัวจริงนะคะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครโกรธนักกีฬาไทยนะคะ ไม่มีใครโกรธนักกีฬาเลยนะคะ ก็คือเรารู้อะค่ะว่านักกีฬาเราเนี่ยต้องเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ ต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาเจอกับอเมริกาเนาะ มันก็อาจจะมีอาการเหนื่อยล้ากันบ้างนะคะ สำหรับร่างกายที่เราใช้มาหนักแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนเลย อันนี้เนี่ยนักกีฬาแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชเนี่ยเขาก็จะต้องกลับไปปรับแก้ตรงนี้อย่างแน่นอนนะคะ เชื่อว่าทางทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาเนี่ยเขาก็อยากจะชนะเหมือนกันแหละเนาะ ใครลงแข่งก็อยากจะชนะทั้งนั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีแมตช์การแข่งขันเหลืออยู่นะคะ ส่วนแมตช์ต่อไปนะคะ ทีมสาวไทยของเราจะต้องโคจรไปเจอกับทีมเซอร์เบียนะคะ ทีมอันดับ ห้า ของโลกในขณะนี้ ในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เวลา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในบ้านเราเนาะ ก็ตื่นเช้ามาเชียร์สาวๆของเรากันได้นะคะ เชียร์ให้สาวไทยของเราเนี่ยเอาชนะเซอร์เบียให้ได้นะคะ อันดับโลกแล้วก็คะแนนสะสมใน วี เอ็น แอล ของเราเนี่ยจะได้ขยับขึ้น จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทีมไทยของเราก็เคยชนะเซอร์เบียมาแล้วนะคะในรายการ วี เอ็น แอล อย่างปีล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเราก็ชนะเขามาได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่ายังไงเราก็สามารถชนะเขาได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูณหน้างานอีกทีนะคะว่าสภาพร่างกายของนักกีฬาของเราเนี่ยจะพร้อมหรือไม่นะคะ เพราะว่านักกีฬาเขาเดินทางก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ ยังจะต้องฝึกซ้อมแล้วก็ลงแข่ง แข่งสองนัดในช่วงเวลาที่ไม่กี่ชั่วโมงแบบนี้เนี่ย แล้วเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ยังไงรายการ Volley Crazy ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเราเสมอนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ